วางไปลอง
ดัก short ให้ดัก short ให้
เลย
ดัก short นะ
เฮ้ย FINDY ไปดูยาว
ยาวโอ้โหยาว
กลางใกล้
กลางตาย
บอดเจ็บนะเหลือยี่สิบ
โอ้ย
ทิ้ง
The fuck
มาเอา
สองข้างหน้า
แปดโอ้โห
เรียบร้อย
แปดแปดใจสวยขี้ขี้
เออ อุ้ย
พัน เจ็บนะ เจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้ เจ็บเป็นดิ
โอเค
โอ้โห
เจ็บเลยเนี่ยผมยิงไปยี่สิบสองเลยนะ
โอ้โห
หน้ากล่อง
มึงเอาเสิร์ชสู้ยาวเลย เฮ้ยหน้าข้างหน้าข้างหน้ากระโดดออกมาแล้ว
บูตัวนึงอ่ะ
ในควันในควัน
โอ้โห โดดดูหน่อยทางไหน
โอ้ยเย็ดแน่
กลางสองสามตัว
โอ้โห
โยนด้วยเหรอ
ฮะ
โอ้ยเป็ดไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูอยากออกที่ผายเลยกูออกเลยวะเนี่ยเฮ้ย
อ่า
โอ้โหยิงผ่านสามโมง
ตาย
โอ้โหเสิร์ฟมาจริง
ดีโคตรสวย
ไปไหนไปไหน
ไม่เห็นแล้วว่ากล้องตัดละ
ปีออกปีออก
เอ้าพี่โอ้โห กดออกเกมแม่งเลย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเสียงใคร
ผมก็ว่าอยู่
วิ่งมาจากหน้าบีกูก็นึกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่
ผมได้ยินเสียงในบอมนะแต่ผม
เปิดมานี่แหละ
โอ้โหมันปิดตา
โอ้ยเฮีย โคตรเถื่อน
สไนได้ปะ
ได้ได้
ไหนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเอดีกว่า
ไปเอา
ดูช็อต
ให้มันไป ถอดขึ้นถอดขึ้น
โอ้โห
เฮีย
<laughs> I told you
จุดจุดจุดอะ ช็อตอยู่ไหน
โอ้สไนช็อตโอ้ my god ห้าสิบ
จบละจบละ
สองตัวสองตัว
จบละ จบละ จบละ
ห้าสิบตัวนี่
จบแล้ว
โอ้โห
จบแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โห
สมบูรณ์แบบครับวันนี้
เหี้ย โตโนฟินดี้ มึงเล่นกับบอทเหรอ FINDY
พูดแบบ
FINDY ตัวจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยสองเหี้ยสอง
ยังไงก็ไม่โดนอ่ะนี่ไง